เย้ VIP ครับ เย้ VIP VIP ครับ เย้ VIP สุดยอดครับ VIP ครับ ทำไมได้ขึ้นก่อนนะครับ คนที่รอคืออะไรครับ คนที่รอคืออะไร โอ้โหมันเกินไปแล้วเนี่ย มันถามสี่รอบแล้ว
นี่
มามาตั้งแต่กี่โมงอะพี่
แปด แปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งใช้เวลายืนรอตรงนี้นานกี่กี่นาทีละ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึง
แปดโมงครึ่งนี่สิบโมงกว่าแล้วนะ
พี่ดู
สองชั่วโมงแล้ว
ใช่แล้วมีคนที่แบบว่าเจ้าหน้าที่ข้างบนอะลงมารับประชาชนขึ้นไปข้างล่างพวกแขก
อืม
VIP อะค่ะที่มาต่อมาปุ๊บเข้าไปเลยค่ะ
เออ
มี เยอะเลยมีพยานก็เห็นหลักฐานข้างในอะเขาจะรู้ดีกว่าเพราะว่าเขามาก่อนหนูมารอตั้งแต่แปดโมงครึ่งอยู่ข้างหลังแล้วก็ตอนนี้ก็คือสิบโมงครึ่ง
อืม
หนูก็ยังอยู่ตรงเนี้ยแล้วเขาก็คือคนที่เป็นเป็นพวกแขก
อืม
VIP เนาะที่รู้จักกับพวกกระทรวงสาธารณสุขอะไรข้างบนอะ ลงมารับขึ้นไปพาขึ้นไปพาขึ้นไปแซงคิวข้างบนเยอะมากขึ้นไปแล้วก็ฉีดเลยแล้วก็กลับอย่างเงี้ยมันไม่ยุติธรรม
อืม
ใช่หนูจองมาแล้วกับทางหน่วยงาน
อืม โอเคครับพี่ขอบคุณนะครับ
ไม่ ไม่ใช่ค่ะวันนี้เขาเอาเฉพาะพวกที่จองวัคซีนมาไม่ใช่มาแจ้งความจำนงที่นี่
เข้าใจครับเข้าใจ เขาไม่ใช่ครับพี่พี่ฟังผมก่อนนะคำที่เขาไปแจ้งความจำนงอ่ะเขาบอกแค่ว่าพวกเขาว่าคืออยู่ทางนู้น
คนเขาก็รู้กัน เดี๋ยวหนูจะดูนะว่าพี่เขาแจ้งความจำนงอย่างเดียวหรือเปล่า
ครับผมก็นี่ผมก็แค่แค่ถามยังไม่ได้อนุญาตอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับใจเย็นๆพี่ใจเย็นๆ
คนข้างในมันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่เป็นคนนอกมันก็ไม่ได้ไง
ใจเย็นๆครับผมในส่วนผมผมก็ไม่ทราบเลยเหมือนกันเพราะว่าผมเป็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ในการแค่ดูแลสถานที่ให้พวกพี่อำนวยความสะดวกให้พวกพี่แค่นั้นเอง
เมื่อกี้คนที่มาจองก็กลับกันไปเยอะแล้วเพราะว่าเมื่อกี้เขาอธิบายแล้วว่าวันนี้คนที่จองเท่านั้นที่จะมาฉีดไม่ใช่ว่าคนที่ไม่มี
ครับเข้าใจครับ เข้าใจครับเข้าใจครับ อ๋อเนี่ยเขาบอกอธิบายให้เขาฟังอยู่ อธิบายให้ฟังอยู่ว่ามา
มามาได้แต่คือประชาชนที่เขารอเขาอยากให้เข้า